นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการของโครงการ Breathe City ณ ห้องประชุม Moonlight Hall พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสัน พร้อมประกาศความมุ่งมั่นของกรุงเทพมหานคร ในการเข้าร่วมโครงการ ซี สี่สิบ City Clean Air Accelerator อย่างเป็นทางการ โดยเป็นการร่วมกับ ห้าสิบ เมืองชั้นนำของโลก เช่น ลอนดอน จาการ์ตา โจฮันเนสเบิร์ก และริโอเดจาเนโร ซึ่งการประกาศความมุ่งมั่นครั้งนี้จะบรรลุมาตรฐานคุณภาพอากาศระดับชาติ และเดินหน้าไปสู่เส้นทางของการบรรลุเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมบทบาทความเป็นผู้นำระดับโลกในด้านอากาศสะอาดของกรุงเทพมหานคร สานต่อจากการเข้าร่วมโครงการ Breathe City เมื่อปีที่ผ่านมา เพื่อเร่งจัดการปัญหาคุณภาพอากาศในขณะที่ฤดูฝุ่นกำลังจะมาถึงครับ
ครับนี่แล้วก็เป็นโครงการสำคัญเลยชื่อโครงการ Breathe City นะซึ่งแล้วก็มาจากการริเริ่มจากทางอังกฤษมั้งแล้วก็มีการ เชิญเราเข้ามาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็โดยท่านซาดิกข่านท่านนายกของเทศมนตรีของลอนดอนก็เราก็เข้าร่วม หนึ่งเป็นหนึ่งในสิบสี่เมืองที่เข้าร่วมโครงการ Breathe City แล้วก็ โดยเราใช้แคมเปญเราไปเป็น Breathe Bangkok ก็จริงแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือด้านเทคนิคโดยมีผู้สนับสนุนหลายส่วนนะก็มาจากทาง Bloomberg Philanthropies มีจากทาง ซี สี่สิบ ที่ทำผมว่าโครงการหลักๆก็จะมีหกส่วน อันแรกเลยคือการวางยุทธศาสตร์ในภาพรวมก่อนของการปรับปรุงเรื่องคุณภาพอากาศ อันที่สองหัวใจสำคัญของการปรับปรุงก็คือต้องมีเรื่อง Database ที่ดีก็จะมีการพัฒนาเรื่องฐานข้อมูลต่างๆนะอันที่สามผมว่าเป็นเอ่อเรื่องที่ต้องทำต่อเนื่องคือเรื่องการขนส่งเพราะว่าหนึ่งในปัจจัยหลักสำคัญของการเกิด pollution ก็คือการสภาพการขนส่งที่มีการใช้ปล่อยตัวก๊าซเรือนกระจกแล้วก็มีการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ออกมา เรื่องที่สี่คือว่าต้องมีการทำพวกแผนที่ความเสี่ยงแล้วก็กลุ่มเปราะบางต่างๆซึ่งเราเข้าใจว่าปัญหาอยู่ไหนมากขึ้นอันที่ห้าเนี่ยเราจะศึกษาละเอียดขึ้นของ low emission zone ซึ่งจริงแล้วทางลอนดอนหรือหลายประเทศในโลกทำมาแล้วเราปีที่แล้วเราก็ได้ลองทำดูว่า low emission zone จะมีผลอย่างไรแล้วก็จะปรับปรุงคุณภาพอากาศของเมืองได้แค่ไหนนะแล้วสุดท้ายคือจะไปดูเรื่องผลกระทบของเรื่องอากาศกับคุณภาพชีวิตของคนผมว่าหกเรื่องนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยที่จะได้รับการ technical support จากหน่วยงานเครือข่ายนะซึ่งผมเชื่อว่าหัวใจของความสำเร็จของการเป็น Breathe City คือการร่วมมือกันเพราะว่าเราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของเมืองอื่นที่ผ่านมาแล้วแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับกรุงเทพมหานครได้แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องมลภาวะทางอากาศเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจมากเพราะว่า การลมหายใจก็คือชีวิตน่ะเราหยุดหายใจเมื่อไหร่ก็คือการตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเป็นกิจกรรมเราต้องทำตลอดคุณภาพอากาศก็ต้องเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้วนั้นในฐานะของกทมเราก็ต้องมีความเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ ร่วมกับเครือข่ายของ Breathe City ในวันนี้ครับ
อย่างแนวโน้มอะค่ะจากปีที่แล้วในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาถึงณตอนนี้ค่ะมันเปลี่ยนแปลงหรือว่าดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่ามันก็มีถ้าเราดูความเอาจริงเอาจังเรามีความร่วมมือมากขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดถามว่ามี progress อะไรผมว่าที่ชัดเจนเลยมีการพัฒนาเรื่องฐานข้อมูลที่ดีขึ้นมีการทำพยากรณ์ได้แม่นยำขึ้นใช่ไหมอย่างเอ่อเรามีแอปพลิเคชัน แอร์ บี เค ก็สามารถทำการพยากรณ์ได้แม่นยำแล้วก็แจ้งเตือนได้ดีขึ้นเรามีการทำ Low Emission Zone ปีที่แล้วเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ของกรุงเทพมหานครนะที่มีการกำหนดพื้นที่ที่รถที่ปล่อยมลพิษเนี่ยถ้าเข้ามาจะโดนปรับแล้วก็มีการแจ้งความมีการจับปรับศาลสั่งจำปรับแล้วด้วยก็ถือว่ามีความคืบหน้าในการกำหนดโซนเรามีการแจกเครื่องอัดฟางให้กับ ชาวนาของกรุงเทพเพื่อให้ไปอัดฟางแล้วก็ลดการเผา ฟางข้าวลงก็มีการใช้ก็เห็นผลที่ดีขึ้นนะผมว่านี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มีความเอาจริงเอาจังมีการพัฒนาในแง่ของการป้องกันเช่นทำห้องเรียนปลอดฝุ่นในทุกโรงเรียนนะแล้วก็มีเครือข่าย work from home ที่ถ้าเกิดว่ามีภาวะที่ฝุ่นเยอะเราก็จะมีแจ้งเตือนให้เครือข่ายเราทำงานที่บ้านเพื่อลดการไปเจอฝุ่นแล้วก็ลดการจราจรในท้องถนนซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราวันที่เราประกาศ work from home ก็มีวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์มั้ง ก็ปรากฏว่ามีการจราจรลดลงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย ว่าความร่วมมือต่างๆเนี้ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่เห็นว่าเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้แต่ก็ยังมีปัญหาอีกเช่นปัญหาเรื่องฝุ่นข้ามแดนมาไม่ว่าจะเป็นข้ามจากจังหวัดอื่นหรือข้ามจากต่างประเทศก็เป็นตัวหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาที่ต้องต้องดูแลเข้มข้นไปเรื่องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การปล่อยจากมลพิษเพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องฝุ่นเนี่ยสุดท้ายแล้วเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจเพราะว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยถามว่าทำไมเกษตรกรต้องเผา ฟางข้าวเผาอ้อยก็เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ถูกที่สุดเป็นต้นทุนที่ถูกทำไมจะช่วยให้เกษตรกรเขามีแรงจูงใจในการลดการเผาลงทำไมประชาชนยังใช้รถยนต์เก่าที่ปล่อยควันเสียอยู่ก็เพราะว่าเป็นทางเลือกที่ต้นทุนถูกกับผู้ประกอบการที่มีรายได้น้อยเขาก็อาจจะต้องมีต้นทุนที่ต้องแบกรับไม่ได้อาจจะการภาษีรถในประเทศไทยภาษีรถเก่าก็ถูกกว่าภาษีรถใหม่ก็ยิ่งทำให้เป็นแรงจูงใจในการใช้รถที่มีเครื่องยนต์ที่ไม่ได้มาตรฐาน มาตรฐานการปล่อยควันดำก็ไม่ได้แก้ไขเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะมันเป็นเรื่อง พี เอ็ม สิบ เป็นหลักทั้งหลายๆอย่างนี้คงต้องช่วยกันเพื่อมีการพัฒนาให้ดีขึ้นผมเชื่อว่าตอนนี้ก็มีความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะแล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นได้